อ่าร้านนี้ รสชาติถูกปากคุณพี่ละมนไหมครับ
อืม อร่อยค่ะ
อุ๊ยโธ่เอ้ยคุณพี่ละมนเนี่ยช่างเป็นคนเหลาๆเหมือนกันนะครับเนี่ย
ฮะ อะไรคือเหลาๆเหรอคะ
เอ่อเหลาๆเป็นภาษาจีนกวางตุ้งครับแปลว่าซุ่มซ่ามอะไรประมาณนี้
โห ท่านชายรู้ภาษาจีนด้วยเหรอคะเนี่ย
ก็พอจะรู้บ้างหิดอุ้ยนะครับ
จิตอุ้ยคืออะไรเหรอคะ
อ๋อ หิดอุ้ยเป็นภาษาจีนไต้หวันนะครับคล้ายๆกับหินอุ้ยแต่ว่าหิดอุ้ยเนี่ยแปลว่าเล็กน้อยก็ต้องเพียงเท่านั้นนะครับ
อ๋อ รู้บ้างหยิดหุ้ยก็คือรู้บ้างเล็กน้อยใช่ไหมคะ
อย่าบอกนะครับว่าคุณพี่ละมนเนี่ยก็พูดจีนได้
ก็พูดชับผึดอยู่นะคะ
ฮะ พูดชับผึด อ่าชัดแล้วน้องคนที่ไหนนี่
ก้อนๆค่ะ
ผีคนตุงซ่ง
อ๋อ
ผีว่าเราเช็คบินแล้วไปกินนมจีนกันว่า
ดีค่ะพี่ หนุ่ยก็ชอบกินแกงน้ำเคยไป